สวัสดีครับ แล้วนี่คุณอยู่กับเคนคือ หลังจากที่ผมเห็นคอมเมนต์นะครับ ในคลิปสไปโนซอรัสของผมว่า ถ้าเอา T-Rex กับสไปโนซอรัสมาต่อสู้กันอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดเลยนะครับ โปรดดูให้จบด้วยนะ เมื่อพูดถึงเรื่องของการต่อสู้ของไดโนเสาร์นะฮะ คู่ต่อสู้ที่ผู้คนส่วนมากมักจะนึกถึงเนี่ย เป็นคู่แรกเนี่ยก็คือสไปโนซอรัสกับ T-Rex นะฮะ เพราะทั้งสองตัวนี้เนี่ยเคยเปิดฉากต่อสู้กันมาแล้วใน Jurassic Park 3 นะ ก็เลยเกิดข้อถกเถียงกันมามากมายว่าใครกันแน่คือผู้ชนะ ใครกันแน่คือราชา แล้วนี้ผมจะมาไขข้อเท็จจริงของการต่อสู้นี้ ประการแรกเลยนะครับ เริ่มจากตรรกะง่ายๆ ความจริงของการต่อสู้นี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะสไปโนซอรัสอาศัยในแอฟริกาเหนือเมื่อ 95 ล้านปีก่อน แต่ T-Rex อาศัยในอเมริกาเหนือ 65 ล้านปีก่อน สัตว์ทั้งสองมีชีวิตอยู่ต่างกันทั้งเวลาและต่างทั้งสถานที่นะครับ ไม่อาจเจอกันได้ ประการที่ 2 สไปโนซอรัสกับ T-Rex อาศัยอยู่ในสถานที่ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ สไปโนซอรัสเนี่ยมันมีร่างกายยาวครับ มีคล้ายๆกับจระเข้ถูกออกแบบมาแบบเพื่อล่าปลาแล้วก็ใช้ชีวิตในน้ำอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีกระโดงด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ไม่สามารถรู้ได้ว่ามีไว้ทำอะไรกันแน่นะครับ แต่ว่าการที่ธรรมชาติสร้างมันขึ้นมาเนี่ย แสดงว่ามันต้องไม่ใช่จุดอ่อน เพราะสไปโนซอรัสเองก็อาศัยอยู่กับกระโดงเนี่ยเป็นเวลาหลายล้านปีเช่นกัน ซึ่ง มันก็ ไม่ควรจะเป็นจุดอ่อนที่ ทำให้มันต้องตายนะ เพราะว่า ถ้ามันตายป่านนี้ ถ้ามันตายเพราะกระโดงเนี่ยป่านนี้มันคงสูญพันธุ์ภายในไม่กี่ล้านปีเท่านั้นเองนะ แล้วก็ แต่ T-Rex เนี่ยมีร่างกายอ้วนกำยำแข็งแรง เหมาะกับการไล่ล่าระยะสั้นๆนะครับ และแรงกัดของมันก็รุนแรง ถ้ามันออกแรงกัดจริงๆ คงจะเหมือนกำลังโดนรถบรรทุกขนาด 5 ตันตกทับนะ นั่นคือแรงกัดของมัน ซึ่งแรงมาก ถ้ามันทั้งสองมาเจอกันจริงๆเนี่ย มันจะเริ่มพิจารณาความคุ้มค่าในการล่าก่อน เพราะว่าถ้ามันเป็นทั้งคู่เนี่ยมันเป็นสัตว์ใหญ่นะ ถ้ามันจะปะทะกันจริงๆ มันจะเสี่ยงมาก สไปโนซอรัสเองก็ ลำตัวยาวได้มากสุด 17 เมตร เท่ากับ รถดับเพลิง แต่ T-Rex เท่าที่ปัจจุบันสามารถกะขนาดได้จริงๆนะ ขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ 12 เมตรเท่านั้นนะ จริงๆ ขนาดยาวแต่ไม่นับถึงความกว้างความแข็งแรงนะ จริงๆ T-Rex มีกล้ามเนื้อมากกว่า แต่คือ ไอ้12 เมตรเนี่ยคือขนาดเฉลี่ยนะครับแต่ถ้ามีคนพบ ทีเร็กซ์ตัวหนึ่งเป็นชิ้นส่วนเล็กๆอ่ะซึ่ง นักวิทยาศาสตร์กะขนาดเอามาเทียบกับของเก่าเนี่ยทีเร็กซ์ตัวนี้ยาวได้ถึง15 เมตรแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นทีเร็กซ์ที่มีเท้าโตๆอย่างเงี้ยเจอเท้าชิ้นเดียวมันก็ไม่ใช่ว่าสามารถ จะกะขนาดได้ทั้งหมดนะเอาเป็นว่าสไปโนซอรัสเฉลี่ยที่17 เมตรทีเร็กซ์เฉลี่ยที่12 เมตรแล้วกัน สัตว์ทั้งคู่เนี่ยดูใหญ่และยิ่งสไปโนซอรัสถ้ามันหันข้างมันจะใหญ่มากเพราะกระโดงของมันเนี่ยสูงถึง2 เมตรนะ แล้วก็ตามปกติเนี่ยถ้าสัตว์กินเนื้อ2ชนิดที่กินอาหารคนละแบบกันจะไม่ยุ่งกัน สิ่งที่มันทำก็คือถ้ามันเจอกันจริงๆนะมันจะมองหน้ากัน และตัวใดตัวหนึ่งจะล่าถอยไปเองเหมือนกับ อารมณ์เหมือนสิงโตกับจระเข้เนี่ยปกติมันก็จะไม่สู้กันอยู่แล้วเจอกันก็ปล่อยๆกันไปนะ ประการที่3ชัยชนะนั้นน่ะไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้นะครับแม้ว่าจะจบบรรพชีวินวิทยามาโดยตรงก็ตาม เพราะไม่เคยมีมนุษย์คนใดได้เห็นการต่อสู้นี้จริงๆมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนคาดการณ์ไม่ได้เลย พูดง่ายๆมันเป็น อจินไตยครับ เราไม่ควรไปคิด ถ้าคิดแล้วจะเกิดความบาดหมางมากมายเพราะต่างคนน่ะต่างความคิดอาจจะเป็นจุดกำเนิดของการทะเลาะกันได้ครับ และสุดท้ายถ้ายังไม่เลิกคิด เราอาจจะบ้าได้ครับ เอาเป็นว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเป็นราชาในพื้นที่ที่ตนอาศัยอยู่แล้ว ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย มันก็ กระไรอยู่นะ เราจึงไม่ควรนำอะไรมาเปรียบเทียบกันไม่ว่าจะเป็นสไปโนซอรัสกับทีเร็กซ์หรือไดโนเสาร์หรือสัตว์ชนิดใดก็ตามนะ อ้าว ก็ผมอธิบายไว้แค่นี้มีอะไรอธิบายเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะขอบคุณที่รับชมถึงจุดนี้ได้เลยนะ โชคดีครับ